สวัสดีครับพบกับช่อง เอ เอ็น อีกแล้วนะครับนะช่วงนี้นะครับเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนะทีนี้ปัญหาที่จะตามมาเลยก็คือว่าขับรถนะครับผ่าฝนนะฮะแล้วกระจกมัน มันเป็นฝ้าครับนะดูทัศนวิสัยไม่ชัดนะครับอาจก่อให้เกิดอันตรายกับท่านได้นะครับนะผมมีเทคนิคดีๆนะครับนะจะมาแนะนำกันนะครับนะก็ทำตามนี้เลยนะครับนะครับน้ำใส่ถังนะผสม กับเจ้าตัวคาโก้เนี่ยสักฝาหนึ่ง นะเทใส่ฝาแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็คนนะอันนี้ผมผสมไปแล้วนะครับเอาสักฝาเดียวพอน้ำสักนิดหน่อย นะจากนั้นเอาผ้าครับ แช่ไปเลยครับ นะ ส่วนท่านอื่นจะมีวิธีอื่นยังไงผมก็ต้องต้องอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าลองแชร์ความรู้กันได้ครับ นะแต่เท่าที่ผมเคยลองคือวิธีนี้แบบนี้นะ นั้นก็พลัง พอขัดเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ มันค่อนข้างจะใช้พลังเยอะมาก <laughs> เล่นเอาหอบได้เหมือนกันนะครับจากนั้นก็ลงด้วยผ้าผ้าขนหนูสะอาดนะครับเช็ด เช็ดแบบขัดวนไปนะครับ นะครับ ใส่แล้ว แต่ผมรู้สึกยังไงก็ยังเหนื่อยอะ <laughs> ตรงๆนะค่อนข้างจะเหนื่อยกับ น้ำยาตัวนี้ นะ หรือถ้าใช้เครื่องขัดก็น่าจะดีน่าจะง่ายขึ้นนะครับแต่นี้ผมลองขัดกับมือให้แล้วกัน ไม่ได้เอาเครื่องขัดออกมานะ กระจกก็ใสดีเนาะ ก็ใส่พอได้เลยล่ะครับเดี๋ยวลองฉีดน้ำดูนะ มันก็พอใช้ได้นะครับนะระดับหนึ่งนะ แต่ ผมว่าจะให้ดีอาจจะเราอาจจะต้องเติมพวกน้ำยาฉีดกระจกไปหน่อย นะครับมันเราปัดมันจะได้ปัดเกลี้ยงหน่อยอันนี้เขาแถมมานะ ของปตทมั้งผมว่าก็โอเคอยู่นะใช้ได้ดีอยู่ นะครับเดี๋ยวเราลองเติมไปดูกัน โอเคนะครับถือว่าใสดีอยู่ นะ ใสใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้มันเป็นคราบจากด้านในนะครับด้านในผมยังไม่ได้ขัด นะก็เลยเป็นคราบหน่อย แต่ว่าฝ้าข้างนอกนี่หายหมดแล้วนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างเหนื่อยนะถ้าท่านใดมีที่ขัดก็ขัดเลยครับขัดกับที่ขัดเอานะมันจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับครับสำหรับการรับชม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ